Lady and Gentlemen อ้าวเลยครับผม WangZiJao นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวางว่างๆเหงาๆไม่มีอะไรทำมาเสียตังค์เล่นนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาสอนเทคนิคการเติมเกม Apex Legends นะครับ หลายคนจะรู้แหละนะ แต่ก็จะมาสอนสอนไปเรื่อยเปื่อยชีวิตว่างๆเหงาๆนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยให้เราไปที่ Store นะครับ เพื่อที่จะเราจะเติมเหรียญสีทองนะครับ Get Apex Coin นะครับ Apex Coin มันจะมีวิธีการเข้าสองแบบเลย เทคนิคแบบ วิธีล่อเราเติมเกมก็คือกดไปที่ของ ถ้าเราตังค์ไม่ถึงนะครับผมมีอยู่แปดร้อยห้าสิบ Apex Coin แต่นี่คือ พันสองร้อย แล้วมันจะมีมันไม่มีให้ซื้อนะ มันจะบอกให้เราว่า get Apex Coin ในกดนี้มันก็จะมีให้ซื้อนะครับ หรือวิธีหนึ่งก็คือให้เรากดไปที่ Store เสร็จแล้วก็กด Apex Coin หรือไม่ก็กด Tab ก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกไปตรงนี้เลยก็ได้ แล้วเราจะมาหน้าเติมเงินนะครับ มันจะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จนถึง สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่ามันยังไม่รวมภาษีนะ มันต้องรวมภาษีหน่อย ถ้าถ้าใช้บัตรนะ ผมจะใช้บัตรเติมมันต้องรวมภาษีไปหน่อย แต่ว่าวิธีอื่นนี่ไม่แน่ใจ ถ้าผ่านธนาคารก็ต้องเสีย ผ่านบัตรเดบิตก็เสีย เนี่ยมันจะมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทได้ห้าร้อย coin เพิ่มอีกเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท คุณก็จะได้ไปเลย หนึ่งพัน coin มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ คือเพิ่มอีกแค่ร้อยเดียว เราไม่ต้องเพิ่ม สองร้อย เพื่อที่จะได้ ห้าร้อย coin เนี่ยเราเสีย สามร้อย ได้ หนึ่งพัน coin เสีย สองร้อย ได้ ห้าร้อย coin มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดให้เราแบบว่าเติมที สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วเราก็จะตกไปเป็นท่าของกลยุทธ์ทางการตลาดโดยการที่เราจะเติมไปเลย สองร้อยเก้าสิบเก้า พอเราเข้ามาหน้าคำสั่งซื้อเนี่ย มันจะมีวิธีการชำระเงินอยู่หลายรูปแบบนะครับ มีแบบ ไลน์ Pay ธนาคารออนไลน์ UniPay ใช่ปะเออ แล้วก็บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตก็ได้นะ เครดิตเดบิต แล้วก็ PayPal ส่วนใครจะเลือกวิธีการเติมแบบไหนก็ได้นะครับ ไลน์ Pay ก็เออเติมแบบ ไลน์ Pay ธนาคารออนไลน์มันจะมีไม่หมดนะครับ มันจะมีแบบ สี่ห้า ธนาคารเอง กสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ กรุงเทพประมาณนี้ปะเออ UniPay บัตรเครดิต PayPal ส่วนผมจะใช้วิธีในการเติมบัตรเครดิตนะครับ ถ้าใครเคยเติมแล้วมันจะมีตรง เนี่ยนะครับธนาบัตรที่เราเติมเป็นบัตรอะไรวีซ่าชื่ออะไรเงี้ย ส่วนใครที่ไม่มีก็กดเพิ่มบัตรใหม่นะครับ ส่วนเพิ่มบัตรใหม่เนี่ยให้เราใส่เลขไปเลยนะครับ เลขเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยพอเราใส่เลขไปเรื่อยเสร็จแล้วใช่ไหม แต่เราต้องใส่ให้ถูกนะใส่ไปเรื่อยเนี่ยอย่างเช่นผมก็ใส่ไปเรื่อยได้ประมาณเท่านี้ก็ มันจะขึ้นบัตรเราเลยว่าบัตรอะไรบัตรวีซ่าบัตรอะไรพวกนี้ลองลองสุ่มเลขใหม่ดู อันนี้ก็คือแบบว่ามัน error หรือว่าเป็นบัตรของอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้คือวันหมดอายุนะครับ มันจะอยู่ที่ บัตรเราเลย คนมีบัตรก็น่ารู้แหละว่าหมดเท่าไหร่ สมมติหมดวันที่หมดเดือนสามปี หมดเดือนสามปี แล้วรหัสลงท้ายเป็นอะไร รหัสหลังบัตรนะครับ ไอ้นี่ ส่วนประเทศก็ประเทศไทย แล้วเราก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ ไทยก็ได้ พอเรากรอกอะไรเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดบันทึกนะครับ กดบันทึก แล้วก็ เลือกลงมามันจะมีคำว่า แล้วก็เลื่อนลงมาสุดๆนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าตรวจสอบคำสั่งซื้อ แล้วเราก็กดไปจิ้มไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมมีแล้วก็เลยต้องกดไอ้นี่เป็นบัตร เนี่ยพอเรากรอกทุกๆอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดตรวจสอบคำสั่งซื้อ จิ้มเลย ป้าบ เนี่ยพอมันมาหน้านี้นะครับ เราจะได้ Apex Legend Coin นะครับ มันจะเขียนว่า Apex เหรียญ Apex นะครับ รอราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมทั้งหมด มันจะมีรหัสโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าช่วงไหนเป็นมีโปรโมชั่นก็ใส่มันจะลด แต่ว่านี่คือไม่มีสักอย่างนะครับ ราคารวมทั้งหมดคือ สามร้อยสิบเก้าจุดเก้าสาม ประมาณภาษีประมาณเท่าไหร่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ป้าแวตอะ ลองคิดดูดิ หนึ่งบาทเป็น สามร้อย ประมาณ ยี่สิบจุดเก้าสาม บาท นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็เช็คอะไรเรียบร้อยว่าเติมเท่านี้เท่านี้เรียบร้อย ชื่ออะไรบัตรลงท้ายอะไร เสร็จแล้วก็ลองกดชำระเงินเลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะเป็นของธนาคารเรานะครับ ว่าเราใช้ธนาคารอะไร จะมีการยืนยันแบบไหน อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันเติมไปเลย ไอเนี้ยไอธนาคารเรามันจะส่งรหัสมานะครับ ทุกๆครั้งที่เราซื้อของออนไลน์มันจะให้เรายืนยันอย่างนี้นะครับ แบบจ่ายตังค์บ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย พอกรอกอะไรเสร็จก็กดยืนยันต่อไป แต่ว่าเราเติมเสร็จแล้วแล้วเราก็กดปิดได้เลย นี่ครับเราก็ได้ตังค์มาแล้ว หนึ่งพัน บาท โคตรเปลืองตังค์เลย ตังค์ก็ยิ่งจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วอ่ะ พอเราได้ตังค์มาแล้วเนี่ย เราก็จะไปใช้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปได้เลยนะครับ นี่เราเติมได้แล้ว ส่วนชื่อก็ชื่อนี้เลยนะครับ Red All Star WangZiJao นะครับ ส่วนแคนก็เป็นแคนที่แบบสร้างเอาไว้กันเองนะครับ ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้นะครับ ชื่อแคนว่า WangZiJao นะฮะ ถ้าอยากให้แบบคุ้มๆนะ เราเราเราเล่น Apex บ่อยใช่ไหมมันเป็นกิจกรรมที่เอามาหลอกให้ทุกคนว่าเติมปุ๊บเราได้ของดีแล้วแม่งได้
Sorry, Slick. I have.
แต่ Apex เราไม่ต้องเติมเราก็ได้ของดีอยู่แล้ว นะครับ นี่เราก็แจกเราซื้อ เก้าร้อยห้าสิบ แต่เราได้กลับมา เป็น
Sorry, Slick.
หนึ่งพันห้า
Have a reputation of old.
สิบมั้งคุณ ซื้อเลย Battle Pass เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบ การนำเสนอชีวิตว่างๆของผมเป็นเพียงเท่านี้เจอกัน อี พี หน้า See you.